สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันแรกของการล็อกดาวน์ของที่มิลานนะคะ แคว้นลอมบาร์เดีย ยาวไปถึงวันที่ 3 เดือนธันวาเลยนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วที่หลายคนจะต้องทำงานกันที่บ้าน แล้วก็โรงเรียนบางโรงเรียนจะต้องปิดนะคะ อาจจะเป็นจำไม่ได้ว่าเป็นโรงเรียนเด็กมัธยม <coughs> หรือเด็กประถมนะคะจำไม่ได้ แต่รู้แค่ว่าหลายที่กำลังจะต้องปิดแล้วค่ะ ไม่ใช่กำลังค่ะ เริ่มปิดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ร้านขายพวก มอบิลี่นะคะ หรือ ร้านเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ ออฟฟิศร้านอาหาร และก็อีกหลายๆแห่งนะคะ เพราะว่าแคว้นลอมบาร์เดียยังเป็นเขตสีแดงคือ zona rossa อยู่นะคะตอนนี้ ดังนั้นการที่พวกเราจะต้องอยู่บ้านกันก็จะสร้างความเบื่อหน่าย แล้วก็ตอนนี้นะคะทาง <coughs> พวกร้านค้าต่างๆนะคะ ก็เริ่มปิดแล้ว เนื่องจากว่า เป็นการล็อกดาวน์นะคะ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะเห็นว่าอ้ำกำลังขับรถอยู่เนาะ แต่ว่าอ้ำไม่ได้เล่นมือถือนะคะ หมายความว่ามือถือเนี่ยติดอยู่ที่หน้ารถเลย ดังนั้นอ้ำไม่ได้จับมือถือนะ โอเคนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าถนนนี้โล่งนะคะ โล่ง สิ่งที่จะเปิดก็คือซูเปอร์ขายกับข้าวนะคะ ร้านขายกับข้าว แล้วก็ร้าน Take Away ก็จะเปิดอยู่นะคะ แต่ว่า ตาม <coughs> ร้านต่างๆก็ปิดนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ แล้วก็บาร์กาแฟก็จะไม่ให้การบริการนะคะ จะให้บริการเฉพาะ tabacchi ที่ขายบุหรี่ขาย จำพวก bollo ภาษีอากรอะไรพวกนี้ค่ะ เอาไว้จ่ายค่าไฟค่าน้ำยังใช้ได้อยู่นะคะ ทางอิตาลีตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่า หลายคนก็เริ่มจะป่วยขึ้น แล้วเนื่องจากว่าอากาศเนี่ยมันเป็นช่วงฤดู เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เขาเรียกว่าฤดู autunno ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็กำลังจะเข้าฤดูหนาว ซึ่งทำให้อากาศค่อนข้างจะ เหมือนแบบว่าเป็นแบบชื้นๆนะคะ ทำให้โรคภัยเนี่ยมันก็จะ คนก็อาจจะติดได้ง่ายขึ้นนะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งคือที่อยากจะบอกคือตอนนี้โควิดที่อิตาลีก็แพร่หลายมากนะคะ แต่ว่าเป็นโซนไป ไม่ว่าจะเป็นแคว้นลอมบาร์เดีย เปียมอนเต้นะคะ อันนั้นก็เป็นโซนสีแดงเหมือนกัน ดังนั้นก็จะเริ่ม มีการปิดประเทศเหมือนกันเนาะบางที่บางแห่งในโซนยุโรป ซึ่งเพื่อนๆน่าจะเห็นได้แล้วจากข่าวในทีวีนะคะ เนี่ยถนนว่างมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเพราะว่าไม่มีการ import export ขับรถแบบส่งของนะคะ อาจจะแบบฉุกเฉินเฉพาะฉุกเฉินเท่านั้น แล้วก็เขาต้องการให้คนเนี่ยอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ เหมือนช่วงประมาณเมษาที่ผ่านมาเนาะที่ว่าเป็นล็อกดาวน์ของอิตาลีแต่ยังไม่ถึงกับปิดประเทศนะ แต่ว่าตอนนี้ก็บางประเทศก็อาจจะปิดแล้วอย่างที่เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงเป็นกำลังใจให้กับคนอิตาลีแล้วก็โซนยุโรปด้วยนะคะในเรื่องโควิด แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆประเทศเลย เพื่อนๆ ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ